ในปัจจุบันนี้นะคะกระแสการปั่นจักรยานได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะเหตุผลหลักๆก็มาในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะส่วนเรื่องของสนนราคานั้นก็มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสน ในกรุงเทพมหานครประเด็นปัญหาใหญ่ๆของเรื่องการปั่นจักรยานก็ยังอยู่ที่เรื่องของความปลอดภัยของเลนจักรยานและพื้นผิวถนนค่ะ
ความนิยมในการปั่นจักรยานทุกวันนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพ แล้วก็ต้องการที่จะประหยัดพลังงานด้วย รวมไปถึงรัฐบาลเองก็มีนโยบายส่งเสริม ให้คนหันมาปั่นจักรยาน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลนจักรยาน การจัดกิจกรรมต่างๆ แต่นุกเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจ รวมไปถึงข้อกังวลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย จักรยานแบบไหนที่ควรจะเลือกใช้ รวมไปถึงงบประมาณกว่าจะได้จักรยานสักคันหนึ่งค่ะ วันนี้สำหรับมือใหม่หัดปั่นตามนุกมาหาคำตอบกันค่ะ
คุณพิษณุกิติปกรณ์เจ้าของร้านไบค์สเตชันแนะนำว่าเราควรเลือกจักรยานให้ตรงกับสถานที่และจุดประสงค์ของการใช้งาน ซึ่งจักรยานที่ได้รับความนิยมอยู่ขณะนี้มีอยู่ 4 ประเภท ได้แก่จักรยานเสือภูเขา จะเหมาะกับการปั่นแนวผจญภัย เที่ยวป่าขึ้นเขา แต่ถ้าต้องการปั่นเพื่อทำความเร็วหรือปั่นในสนามแข่ง ต้องเลือกจักรยานเสือหมอบ หากปั่นในเมืองเพื่อใช้ในการเดินทางจักรยานแบบไฮบริดจะเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะนำจุดเด่นของ2แบบแรกมารวมกัน ขณะที่จักรยานพับก็ได้รับความนิยมเช่นกัน เนื่องจากพกพาได้สะดวก แต่ไม่ว่าเราจะเลือกจักรยานแบบใด สิ่งที่นักปั่นทุกคนขาดไม่ได้ ก็คืออุปกรณ์เสริมเพื่อเพิ่มความปลอดภัย นั่นคือหมวกกันน็อก ถุงมือ ชุดปั่นที่ทำจากเนื้อผ้าพิเศษ ช่วยซับเหงื่อและระบายความร้อน โดยเฉพาะกางเกงสำหรับปั่นจักรยาน ที่จะเสริมแผ่นเจลรองรับแรงกระแทกจากการปั่น ป้องกันการบาดเจ็บได้ คุณพิษณุยังบอกด้วยว่าเหตุผลที่คนหันมาปั่นจักรยานกันมากขึ้น 70-80% เพื่อการออกกำลังกาย ส่วนการใช้เป็นพาหนะเพื่อเดินทางในชีวิตประจำวันนั้นยังเป็นส่วนน้อย ขณะที่ค่าใช้จ่ายต่อคนที่ยอมจ่ายเพื่อซื้อจักรยานสักหนึ่งคัน จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาท
ต้องยอมรับว่าจักรยานแพงจักรยานถูกเนี่ยต่างทั้งเรื่องคุณสมบัติ ทั้งเรื่องวัสดุที่ใช้ทำ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยพอการขี่เนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างเลยนะครับคนได้ลองขี่จะรู้ มันลื่นไหลเบากว่ากันเยอะ
เออเออเหมือนแบบเราซื้อรถแพงกับรถประหยัดหน่อย
อย่างรถแพงๆนี่ก็ซีซีก็อาจจะมากหน่อยเครื่องยนต์ใหญ่กว่าทำให้เร่งได้ดีขึ้นแต่จักรยานเราเนี่ย พอแพงๆเนี่ยมันเบา
ค่ะ
ขี่แล้วก็ออกตัวได้เร็วกว่าก็นี่ฮะอย่างเนี้ยคันนี้อย่างลูกค้าสั่งประกอบเรียบร้อยแล้วยังไม่มีจังหวะไปส่ง
อ๋อ
นะฮะ คันนี้ทั้งคันทำเสร็จแล้วจะ600,000 กว่าบาท
ตัวนี้ 600,000
ใช่ครับ
คือของยี่ห้ออะไรคะแบบ
ยี่ห้อพินาเรโรครับของอิตาลีคือรถพวกนี้จะเป็นรถแบบเป็นรถแข่งเลยนะ
เอาไว้แข่ง
ใช่อันนี้จริงๆรถเป็นรถเสือหมอบเหมือนกันแต่แฮนด์จะต่างกัน
ค่ะ
คันนี้จะต้องใส่แฮนด์แบบนี้เพื่อความ aero ในการท่าขี่เนี่ยเขาจะก้มมากกว่า ทีนี้
แต่จะไม่ใช่เอามาขี่ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
ไม่เหมาะ
เอามาแบบวันนี้จะไปทำงานปั่นไปทำงานไม่ใช่
ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะไม่เหมาะมากๆ
พินาเรโรของอิตาลีคันนี้เป็นการทำแบบ custom bike ต่างจากจักรยานประกอบสำเร็จจากโรงงาน custom bike นั้นนักปั่นสามารถเลือกอุปกรณ์เพื่อประกอบจักรยานให้ตรงกับความต้องการและรสนิยมของตัวเองได้ แต่งบประมาณก็จะสูงตามไปด้วย เนื่องจากอุปกรณ์แต่ละชิ้นมักจะเป็น top line หรือว่าของที่ดีที่สุด แพงที่สุด หายากที่สุดของยี่ห้อนั้นๆ
คือผมเน้นมาตลอดนะ ว่าคนขี่จักรยานเนี่ยควรจะซื้ออะไรที่ตรงกับ งบประมาณที่เรามี
ค่ะ
ในสิ่งที่เรามีที่เราเป็นอ่ะ คือทุกคนก็ผมเข้าใจนะว่าอยากจะได้ของดีแต่เราต้องดูความเป็นจริง
อืม
ถ้าเราพร้อมจะจ่ายแล้วเท่านี้ก็ซื้อเท่านี้ดีกว่าแล้วจะมีความสุขมากกันไม่เป็นทุกข์
อืม
นะฮะเราเพื่อออกกำลังกายนะครับไม่ใช่เพื่อมาแข่งอวดกันส่วนใครจะอวดอะไรก็เรื่องกันแล้วแต่ปล่อยเขาไป
อืม อืม
เราเป็นเรา
ด้านคุณครินทร์ เลอมนกุลหรือคุณเอ๋ผู้ที่ชื่นชอบกีฬาแนว extreme และหลงใหลการปั่นจักรยาน มองว่าจักรยานต้องบ่งบอกตัวตนของผู้ปั่น และให้ความสำคัญกับความปลอดภัย คุณเอ๋จึงเลือกประกอบจักรยานซิโปลินียี่ห้อดังจากอิตาลีคันนี้ ด้วยอุปกรณ์ที่ดีที่สุด และท้าทายศักยภาพของตัวเองมากที่สุด
ผมก็ไม่สามารถที่ตอบได้ว่ามันแตกต่างกันเยอะขนาดไหน แต่ถ้าเกิดอย่างเฟรมคาร์บอนเนี่ยของผมเป็นเฟรมอิตาลี คุณภาพของเฟรมแข็งแรงกว่างาน OEM จีน เสียงความเปราะบางแตกต่างกันเยอะ รถล้มมาคันเก่าที่ผมล้มมาเมื่อก่อนไม่เป็นอะไรเลย ถ้าเกิดซื้อ OEM จีน ขับบนถนนใหญ่ บางทีผมคิดว่าถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่าอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย อาจจะถึงแบบ มีอาจจะถึงชีวิตได้นะ ตอนแรกดูราคาเฟรมไว้ตอนแรก175,000เฉพาะเฟรมเปล่าๆความพิเศษของคันนี้คือจริงๆที่ผมชอบมันเป็นรถสีพิเศษ
ค่ะ
ทำมาจำกัด ผมเลยเลือกสีตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสี limited ชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ไฟฟ้า ชุดนี้ของผมซื้อมาอยู่ประมาณ 80,000 ล้ออีก 60,000
คาร์บอน อืมรวมทั้งคัน
คันนี้น่าจะประมาณ 400,000 เฟรมตัวนี้อยู่ 85,000
รวมทั้งคันของคุณหมวดนี่
ประมาณ 120,000
ราคาประมาณ
แต่สำหรับผู้ที่เริ่มปั่นหรือต้องการปั่นในชีวิตประจำวัน การลงทุนกับจักรยานด้วยงบประมาณที่สูงเกินไปอาจไม่จำเป็น เรายังมีทางเลือกอื่นๆอีกอย่างเช่น จักรยานประกอบจากจีน ย่านวรจักรแห่งนี้ คุณบุญจันทร์เหมกุลหรือช่างปุ้ยแห่งร้านจักรยานบ้านนอก แนะนำว่าเราสามารถเลือกซื้อจักรยานมือหนึ่งได้ในราคาไม่เกิน 6,000 บาท เป็นจักรยานประกอบในจีน เฟรมอลูมิเนียมซึ่งแข็งแรงและถูกกว่าเฟรมคาร์บอน แต่เลือกใช้ชุดเกียร์ ชุดขับเคลื่อนที่ได้มาตรฐาน
คือเดี๋ยวนี้โรงงานมันทำในจีนหมดแล้วแต่ผ่าน QC เพราะว่าแต่ก่อนโรงงานจักรยานจะทำในไต้หวันไง เดี๋ยวนี้มันทำในจีนแต่ว่าพวกอุปกรณ์อะไรพวกเขาก็ใช้ของชิโมโน่อะไรพวกนี้ไง ชิโมโน่ของญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับจักรยาน
ค่ะ
ถ้าเราคิดแบบเหมือนกับขี่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยไม่สำคัญที่จักรยานจะถูกหรือแพง
สำคัญที่
สุดท้ายแล้วปลายทางก็ถึงเหมือนกัน
จักรยานหน่อยค่ะอย่างสมมติถ้าเราแบบเอ้ยเรามีงบไม่ถึงหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเรา
ไม่ถึงหมื่นนะครับ
สามารถปั่นได้ไหมอ่ะ
ก็เริ่ม
อยากได้มือหนึ่งด้วยไม่อยากได้มือสอง
มือหนึ่งอะ <laughs> มือหนึ่งก็เริ่มต้นอย่างนี้เลยครับคันนี้ครับคันนี้ก็อยู่5,500
แล้ว
5,500 ไม่เกิน6,000
อันนี้ คือมันจะถูกจะแพงเนี่ยมันอยู่ที่อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ อุปกรณ์
เช่นเกียร์
พวกชุดเกียร์พวกวงล้อพวกชุด เหมือนกับชุดขับเคลื่อนนะครับ
อ๋อเพื่อช่วยในการแบบว่าปั่น
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือ5,500
5,500
5,500ก็ซื้อปั่นได้แล้ว
ปั่นได้แล้ว
ปัจจุบันรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้คนหันมาใช้จักรยาน ไม่ว่าจะผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ การเพิ่มเลนจักรยาน รวมถึงโครงการใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่นโยบายส่วนใหญ่จะสนับสนุนการปั่นเพื่อออกกำลังกายและท่องเที่ยว มากกว่าการปั่นเพื่อเป็นพาหนะในชีวิตประจำวัน ซึ่งสำหรับนักปั่นอย่างคุณเฉลิมชัยสิรินันทวิทยาหรือคุณแสบ ผู้ที่ใช้จักรยานเป็นพาหนะในการเดินทาง มาทำงานทุกวันตลอดระยะเวลา 3 ปี ให้ความเห็นว่าถนนในบ้านเรายังเป็นอุปสรรคสำคัญของนักปั่น ขณะที่เลนจักรยานในกรุงเทพมหานครนั้น นอกจากจะทำให้คนใช้รถเดือดร้อน คนปั่นจักรยานเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เนื่องจากท่อและหลุมบนเลนจักรยานนั่นเองขณะที่แนวคิดเชื่อมต่อระบบคมนาคมระหว่างจักรยานกับการขนส่งชนิดอื่นก็ถือเป็นแนวคิดที่ดี แต่ควรให้ความสำคัญกับเรื่องพื้นฐาน นั่นคือการปรับปรุงถนนให้ดีและปลอดภัยซะก่อน เพื่อจูงใจให้คนหันมาใช้จักรยานกันมากขึ้น
และ bike lane ของเราเนี่ยอันนี้แอบบอกกันนิดนึงมันไม่ได้คงทน มันไม่สามารถที่จะกันรถฉลับมาแล้วก็ชน bike lane แล้วก็หยุดได้ ลองไปหักเล่น
มันงอได้
มันงอได้
ง่ายดาย
นะฮะง่ายดายฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงอได้มากกว่า iPhone 6 อีกนะหลายคนเนี่ยก็จะเห็นภาพได้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้จำเป็นแล้วมันเปลืองงบประมาณกทมควรที่จะรู้ คนที่ทำเรื่องนี้ควรที่จะขี่จักรยานผมรู้ว่าคุณอยากเอาใจประชาชนแต่คนที่ทำเรื่องนี้ถ้าไม่ได้ขี่จักรยานคุณจะไม่รู้เรื่องนี้ดีสิ่งสำคัญย้อนกลับมาดูที่ถนนเราก่อนเราทำจุดนั้นให้มันดีเสียก่อน และเราก็จะทำให้คนเนี่ยออกมาขี่จักรยานแล้วก็เชื่อมได้คุณก็ไปเชื่อมรถไฟฟ้านะวันนี้คุณก็ทำได้อยู่แล้ว
ความนิยมการใช้จักรยานที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้มูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศเพิ่มขึ้นด้วย โดยคาดการณ์กันว่าการขยายตัวของธุรกิจจักรยานจะทำให้สิ้นปี 2558 มูลค่ารวมของการซื้อขายจักรยานจะสูงถึง 6,500 ล้านบาท ยังไม่รวมโครงการต่างๆที่รัฐบาลได้ทุ่มเม็ดเงินลงทุน ล่าสุดกระทรวงคมนาคมจัดงบไว้สูงถึง 1,500 ล้านบาท เพื่อสร้างเส้นทางจักรยานท่องเที่ยว ครอบคลุม 5 จังหวัด ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี และไปสิ้นสุดที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท ซึ่งเป็นเส้นทางจักรยานท่องเที่ยวที่ยาวที่สุดในเอเชีย เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงผลดีของการปั่นจักรยานต่อเศรษฐกิจของไทย แต่ผลดีด้านอื่น ๆ ที่อาจประเมินมูลค่าไม่ได้ นั่นก็คือด้านสุขภาพของประชากร โดยข้อมูลจากสมาพันธ์ผู้ใช้จักรยานยุโรป European Cyclist Federation หรือ ECF ที่มีสมาชิกอยู่ทั่วโลก เปิดเผยผลการศึกษา พบว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ได้จากการปั่นจักรยาน คือด้านสุขภาพของประชากร เมื่อประชาชนมีสุขภาพแข็งแรง ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลจึงลดลงนอกจากนี้การปั่นจักรยานยังช่วยลดการใช้พลังงาน ลดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ถือเป็นการช่วยเหลือสังคมและโลกของเราอีกด้วย
เชื่อไหมว่าผมเคยสอบถามรุ่นพี่คนหนึ่ง ที่เป็นหมอจิตวิทยาเขาบอกออกมาว่าการขับรถเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยประสาทเสียได้ง่ายขึ้น ค่ะเป็นใช่ไหมเวลามีคนมาตัดหน้า ตัดทำไมแต่ถ้าเกิดว่าเรามาขี่จักรยานปุ๊บเนี่ยโดยสถานะของเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอ่อนด้อยกว่าคนอื่นเขา แล้วเราจะรู้สึกเจียมเจียมคือผมไม่กล้าที่ไปท้าชนพี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าพี่รถยนต์หรืออะไรก็ตาม แต่เราจะขับอย่างมีความสุขทุกอย่างมันเป็นเรื่องของจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันของจักรยานนั่นแหละ
มันเกิดขึ้นเองเลย
มันเกิดขึ้นมันสุขใจเวลาคนเราเวลาออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยสารเอนโดรฟินมันหลั่ง พอมันหลั่งปุ๊บเนี่ยมันเจออะไรก็มีความสุขเห็นหมาตัดหน้าถนน อุ๊ยหมาตัวนั้นน่ารักนะเอาล่ะ ในการขี่จักรยานเนี่ยมันมีส่วนที่ดีนะที่จะทำให้แบบว่าคนขับรถณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยรู้ลองมาขี่ดูสิ
สุวชัยจันคง ปราโมทมูฮัมหมัดถ่ายภาพ กรองทองเศรษฐสุดและทีมข่าว News One รายงาน
การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายวิธีหนึ่งนะคะที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงมากขึ้นส่วนเวลาที่จะต้องออกไปปั่นจักรยานจริงๆก็ควรที่จะมีความพร้อมทั้งเรื่องของร่างกายอุปกรณ์สำหรับการปั่นจักรยานและความปลอดภัยในการขับขี่ที่ต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านั้นจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ